สวัสดีค่ะ วันนี้ไผ่มาจาก Ajumma บี เค เค นะคะ เอ่อของเราเป็นคอร์นดอกชีสยืดนะคะ มีแป้งสูตรเฉพาะแล้วก็เป็นซอสสูตรเฉพาะค่ะ รับรองทานแล้วถูกปากคนไทย แฟรนไชส์ของเราเป็นแบบชำระครั้งเดียวจบค่ะ ไม่มีรายเดือนรายปีค่ะ เอ่อแป้งของเราเป็นสูตรเฉพาะนะคะ ทานแล้วไม่เลี่ยนค่ะ สนใจเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ แปดหนึ่งสาม ศูนย์ห้าหกศูนย์ ค่ะ หรือสามารถดูข้อมูลได้ที่ Facebook Ajumma บี เค เค ค่ะ
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ